สวัสดีค่ะ พวกเรามาจากชั้นม สี่ทับสิบสอง นะคะ หนูชื่อนางสาวมุกลินบุญหลาค่ะ
หนูชื่อนางสาว Sasithorn Singthongkum ค่ะ
ชื่อนายสุภกิจ วรวุฒิครับ
ผมชื่อนายก้องภพ ชัยธโนครับ วันนี้เราจะมาแนะนำสถานที่ท่องเที่ยว โบราณสถานปางบ้านปาง
นี่คือศาลปู่ปางเจ้าพ่อหินทับ ที่ตั้งอยู่บริเวณหน้าปราสาทหินบ้านปาง
ปางบ้านปาง ปัจจุบันตั้งอยู่บ้านปางนคร หมู่ที่ สิบสี่ ตำบลบ้านปาง อำเภอคง จังหวัดนครราชสีมา เป็นปางขอมสร้างด้วยหินทรายแดง แผนผังเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส ย่อมุม ลักษณะใกล้เคียงกันมากกับปราสาทหินพิมาย กำแพงแก้วล้อมรอบเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส เว้นทางเข้าด้านหน้า มีครั้งหนึ่งสมัยโบราณได้มีการนำหินเหล่านั้นมาก่อเป็นกำแพงแก้ว กำแพงแก้วล้อมรอบเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส เว้นทางเข้าด้านหน้า มีครั้งหนึ่งในสมัยโบราณได้มีการนำหินเหล่านั้นมาก่อเป็นกำแพงแก้ว และขุดสระจากกำแพงแก้วอีกชั้นหนึ่ง
และในโบราณสถาน ประดิษฐ์พระพุทธรูปสามองค์ ได้แก่ พระพุทธนาคบริพัตร พระพุทธไตรรัตนญาณตรีโลกเชษฐ์ พระพุทธมิ่งมงคลปางนคร
คือแนวสระยาวที่ขุดขนานทางด้านเหนือและใต้กับปาง โดยเว้นทางเข้าออกที่ด้านหน้าและด้านหลัง ศาสนสถานนี้มีอายุราวครึ่งแรกของพุทธศตวรรษที่ สิบเจ็ด
และนี่คือสถานที่เที่ยวบ้านปาง ตำบลบ้านปาง อำเภอคง จังหวัดนครราชสีมา พวกเราขอจบการนำเสนอแค่เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
และนี่เป็น มานี่ เอา มานี่เอา
คุณจะบอก
เอายัง เดี๋ยวเดี๋ยว
หนึ่งสองสามสวัสดีค่ะ พวกเรามาจากชั้น
กูว่าขำมันขำอ่ะ
เฮ้ย เอาเบื้องหลังไปตัดลงเลยนะสุ
ปรัตเออพระพุทธ ไตรรัตน
แล้วลิ้นทำไมแล้วพอ
หนึ่งสองสาม พระพุทธไตรรัตนญาตีโลกเชษฐ์
นี่มันไม่เห็น เรามันไม่เห็น